ครับคลิปก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดคือการสร้างสายพันธุ์ปลากัดใหม่ๆหลังจากนั้น เมื่อเราพัฒนาสายพันธุ์ปลากัด สร้างสายพันธุ์ปลากัดใหม่ๆแล้ว มันก็ต้องมีการ ถ่างสายหรือฝากยีน เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมามันไม่มีในโลกนี้พอทำเสร็จมันก็เกิดเราก็ต้องทำการ inbreed ก็คือการเอาพี่น้องเข้ากันเพื่อสร้างให้มันสายเลือดนิ่งพอนิ่งถึงจุดจุดหนึ่งมันจะเกิดสายเลือดชิดพอเกิดสายเลือดชิดจะทำยังไง ก็ต้องใช้วิธีการ ถ่างสาย ถ่างสาย ถ่างสายก็คือการเอาสายเลือดจากที่อื่นมา ซึ่งการถ่างสายฝากยีนเนี่ยมันก็คือเหมือนกันก็คือ ก็คือเอาจากสายเลือดจากที่อื่นเข้ามา เพื่อเป็นการ สร้างสายเลือด ไม่ให้เกิดสายเลือดชิดขึ้น ก็คือการถ่างสายแล้วก็ฝากยีนฝากยีนไว้กับรุ่นลูกที่ออกมา จากปลาของเรา ที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วจนสายเลือดนิ่งแล้ว ก็คือเลือดร้อย พอเป็นเลือดร้อยเสร็จเราเอาจากที่อื่นเข้ามา ก็เป็นเลือดร้อยเหมือนกัน เข้ากันปุ๊บ จะเกิดรุ่นลูกออกมาคือคือเลือดห้าสิบ เลือดห้าสิบในที่นี้ก็คือ เลือดฝั่งฝั่งพ่อ ครึ่งหนึ่งห้าสิบทางฝั่งแม่ครึ่งหนึ่งห้าสิบก็คือเลือดห้าสิบ หลังจากนั้นพอได้ลูกออกมา เป็นลูกห้าสิบ ลูกเลือดห้าสิบเนี่ยแล้วก็ตีย้อนกลับไปต้นสายฝั่งที่เราจะต้องการให้เป็นต้นสายหลักก็คือฝั่งที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้ว ก็เป็นพอตีเอามาเข้ามากับพ่อ ลูกที่ออกมารุ่นต่อไป ก็เป็นเลือดเจ็ดสิบห้า ทีนี้ความเข้มข้นของ ยีน ก็โอเคแล้วทีนี้ก็เริ่ม ไล่เอฟกันต่ออีก อันนี้คือการ ถ่างสายหรือการฝากยีนการฝากยีนมันมีอีกวิธีหนึ่งก็นี่อีกแบบหนึ่งคือในกรณีที่ เราได้ตัวผู้มาตัวหนึ่งแต่ตัวเมียเราหาไม่ได้เลย เราทำยังไงล่ะทีนี้เราอยากได้สายพันธุ์นี้เราหาตัวเมียไม่ได้เลยแล้วก็ไปซื้อตัวเมียจากที่อื่นมา สายพันธุ์อื่นซึ่งไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกัน ซึ่งในการที่จะดูสายพันธุ์อื่นนะที่จะเอาเข้ามาการ เข้ากับสายพันธุ์ที่เรามีซึ่งเราต้องการจะฝากยีนเราต้องให้เป็น สายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันไม่ใช่ว่าเอาคนละโลกกันมาเลยก็ไล่กันยาวเราพูดถึงเอาสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันเพื่อ ให้มัน ย่นระยะเวลาขึ้น หลังจากนั้นมันก็เหมือนกันกับการถ่างสายก็คือ เอา พ่อหนึ่งเลือดร้อย เหมือนเดิมที่เราได้มาที่เราต้องการจะ ทำพัฒนาสายเนี้ยแต่เราไม่มีตัวเมีย แล้วก็เอาตัวเมียจากที่อื่นมาที่ เป็นลักษณะใกล้เคียงกันเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน เอามาเข้ากันปุ๊บก็จะได้ลูกเป็นลูกรุ่นห้าสิบเหมือนเดิม หลังจากนั้นได้ลูกรุ่นห้าสิบอีก ก็เอาลูก ห้าสิบนี่แหละมาตีย้อนพ่อ รุ่นลูกที่ออกมา ก็จะได้เป็น ลูกเจ็ดสิบห้า ก็คือมีสายเลือด ที่เราต้องการอ่ะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้น เราก็ทำการ inbreed เพราะจะให้มันเลือดร้อยกันเลยทีเดียวมันยังไม่ได้ ทำไมบางคนว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นเลือดร้อยไปเลยแล้วเอามันตียอดอีกได้ไหมก็ได้ ครับก็จะไม่ร้อยยังไงก็ไม่ร้อย มันก็จะลดลงจะลดลงจากเจ็ดสิบห้าไปอีกเพราะมันยังไงมันก็ต้องมีเลือดของฝั่งแม่มาแฝงอยู่ในกรณีเดียวกันที่ผมยกตัวอย่างอันแรกที่ว่า อ่าถ่างสาย ถ่างสายกับฝากยีนนี่มันเหมือนกันแต่ชื่อที่เขาเรียกต่างกันก็คือถ่างสายก็คือบางทีสายเรามีอยู่แล้วแล้วก็สายสายเนี่ยบางทีที่อื่นก็พออาจจะมีแต่เราต้องการให้ สายเลือด จากสายเลือดที่มันนิ่งๆมันเริ่มจะชิดสายเลือดชิดแล้ว เราต้องการให้มัน มีสายเลือดใหม่ๆเข้ามาเพื่อไม่ป้องกันการเลือดชิดอ่านี่นี่คือวิธีการแก้ไขเลือดชิดที่ว่า มือใหม่บางคนที่ว่าไม่กล้าเอาพี่น้องเข้ากันก็คือเขากลัวเลือดชิด พอกลัวเลือดชิดจะเกิดเป็นปลาผิดรูปทรงปลาพิการอะไรพวกเนี้ยก็ใช้วิธีการถ่างสายเอาก็ได้ ก็คือเอาจากที่อื่นมา ถ่างสายมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออย่างกรณีสมมติเราทำปลามาชุดหนึ่งอะไรก็ได้สักหนึ่งชุด ทำเสร็จ ก็เหมือนเดิม เกิดเลือดชิดขึ้นมาเราทำไงอ่ะเราก็ไปซื้อ ปลาจากที่อื่นมาซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกันเอาเข้ามา ทำปุ๊บก็จะได้เหมือนเดิมก็คือ รุ่นลูกก็เป็นลูกห้าสิบลูกห้าสิบก็ตีย้อนกลับไปรุ่นพ่อตีเอาลูกตีตีกับพ่อเอาเข้ากับพ่อก็จะได้ลูกเจ็ดสิบห้า นั่นคือการถ่างสาย อันนี้คือเป็นวิธีการแก้ วิธีการแก้คือกรณีเกิดเลือดชิดขึ้นมา มันการถ่างสายการฝากยีนเนี่ย มันใช้วิธีเดียวกันก็คือ ถ้าพูดในในทางบีดบีดบีดปลากัดนะครับ ก็คือสมมุติเราจะถ่างสายเนี่ย เราก็ต้องเริ่มจากการเอา line breed การเอา line breed พอเอา line breed เสร็จ เอา line breed เสร็จได้รุ่นลูกออกมาปุ๊บ line breed line breed ก็คือเอา ในเครือญาติสนิทสนิทก็คือเอา ลูกไปติดกับพ่อ นั่นคือการ inbreed หลังจากเอา line breed เสร็จเราก็มา inbreed พอ inbreed เสร็จ ทีนี้เราต้องการให้เลือดค่อนข้างจะนิ่ง ก็ทำการไล่ F ก็คือ โอ้โทษทีครับไม่ใช่ inbreed line breed อ่าพอพอ line breed ก็คือการ เอาลูกไปตีย้อนพ่ออ่านั่นคือ line breed หลังจากที่ เราได้รุ่นลูกมาแล้วเป็นลูกเจ็ดสิบห้าแล้วทีนี้ก็เราทำการไล่ F เพื่อต้องการให้สายเลือดที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่เนี่ย มันนิ่งขึ้น มันเหมือนกันเลย การถ่างสายการฝากยีนนี่เหมือนกัน วัตถุประสงค์เดียวกัน แต่มัน ที่ชื่อมันเหมือนกันไม่เหมือนกันก็เพราะว่า เขาต้องการให้เห็นความแตกต่างกันเฉยๆเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมยกตัวอย่างอันแรกเลยก็คือเราพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาแล้วหนึ่งสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ในโลกเลยไม่มีที่ไหนในโลกเสร็จ เราก็เอาจากที่อื่นเข้ามาที่มีสายพันธุ์คล้ายๆกันเอามาเข้ากัน นั่นคือตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สองที่ที่บอกว่าเกิด อาการเลือดชิด อ๋ออันอย่างที่สองเกิดจากเราไม่มีสายพันธุ์นี่นี่เรามีแต่ตัวผู้แต่ตัวเมียเราไม่มีเราก็ฝากยีนฝากยีนก็คือเราฝากในรุ่นลูกเราฝากยีนของตัวพ่อนี่แหละเอาไว้ในรุ่นลูก รุ่นลูกออกมาก็จะมียีนยีนของตัวพ่อที่เราต้องการจะทำอ่ะอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสร็จเราต้องการจะเพิ่มสายเลือดให้เป็น ให้มันมากขึ้นก็คือเอาไปตีกับพ่อก็ สามารถเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างกรณีที่สามเหมือนกันสมมุติเรามีสายพันธุ์ที่ว่าเขามีตามตลาดทั่วไปแล้วแหละแต่เราต้องการที่จะ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาอีก ก็คือเราพัฒนามาถึงจุดจุดหนึ่งเราว่าของเราสวยแล้ว แต่มันเกิดจากการเลือดชิดเกิดการเลือดชิดเราก็ต้อง ทำการ เอาไลบีดก็คือซื้อจากที่อื่นเข้ามา มาเข้ากัน เพื่อ ให้สายพันธุ์ที่เราพัฒนา มายังคงอยู่คือเป็นสายพันธุ์เดียวกันเอาจากที่อื่นมา เพื่อสายพันธุ์ของเรายังคงอยู่ก็คือเป็นลูกออกมาปุ๊บเป็นลูกห้าสิบมีเลือดของปลาของเราอยู่ห้าสิบหลังจากนั้นเอารุ่นลูกไปตีเข้ากับรุ่นพ่อ ก็จะกลายเป็นเลือดเจ็ดสิบห้า หรือถ้าพ่อมันยังอยู่ก็สามารถเอาตีกลับขึ้นไปได้อีก เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของปลาที่เรา เอาเป็นตัวหลัก อ่าการการทางสายทางสายฝากยีนเนี่ยคือเราต้องมีปลาตัวหลักของเราของเราก่อนหนึ่งตัว แล้วก็เราจะสายเลือดจากที่อื่นเข้ามาใส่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  เพื่อ ให้เกิดสายเลือดใหม่ๆขึ้นมาป้องกัน อาการเลือดชิด ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ